สนับสนุนโดย ยาบรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหล ปวดศีรษะ เป็นไข้ ทิฟฟี่ แผงสีเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
โอ้ยเอายังไงดีเนี่ยฝาแบบนี้ชุดคุณนายไม่แห้งแน่เลย สวัสดีค่ะทุกคนฝนฟ้าอากาศกับเมษาวปุ๊กนภัสกรเองนะคะที่บ่นอยู่เนี่ยไม่ใช่อะไรดูท้องฟ้าสิคะเดี๋ยวแดดก็ออกเดี๋ยวเมฆก็คลึ้มมาแบบเนี้ยเหมือนฝนจะตกเสื้อของคุณนายที่ซักเรียบร้อยแล้วแต่ตากมาหลายวันไม่แห้งสักที ไม่รู้สภาพอากาศจะเป็นยังไงบ้างนะคะเรามาลองติดตามกันเลยดีกว่าค่ะโดยในระยะนี้นะคะคุณผู้ชมทั่วประเทศไทยเนี่ยมีฝนตกกระจายได้ทุกพื้นที่เลยค่ะและตกหนักบางแห่งด้วยทางภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกและภาคใต้เนื่องจากร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือและภาคอีสานเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยสำหรับทะเลอันดามันตอนบนมีกำลังค่อนข้างแรงนะคะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า3เมตรเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่17สิงหาคมนี้ค่ะ ส่วนในวันพรุ่งนี้สภาพอากาศแต่ละพื้นที่จะเป็นยังไงมาติดตามกันต่อเลยนะคะภาคเหนือค่ะมีโอกาสเกิดฝนตกได้ 80% ของพื้นที่ตกหนักถึงหนักมากทุกจังหวัดทั่วทั้งภาคเลยค่ะภาคอีสานฝนตก 70% ของพื้นที่ตกหนักถึงหนักมากที่เลยหนองคายอุดรธานีหนองบัวลำพูชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามนครราชสีมาบุรีรัมย์และสุรินทร์ค่ะภาคกลางฝนตก 80% ของพื้นที่ตกหนักได้ที่นครสวรรค์อุทัยธานีสุพรรณบุรีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยาและกาญจนบุรีค่ะส่วนภาคตะวันออกฝนตก 80% ของพื้นที่ตกหนักถึงหนักมากทุกจังหวัดทั่วทั้งภาคทะเลมีคลื่นสูง2เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรค่ะส่วนภาคใต้ฝนตก 60-70% ของพื้นที่ตกหนักถึงหนักมากที่ประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีระนองพังงาภูเก็ตและกระบี่ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรฝั่งอันดามันตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมาอาจจะเจอคลื่นสูงได้ถึง3เมตรนะคะส่วนกรุงเทพและปริมณฑลฝนตก 80% ของพื้นที่ตกหนักได้บางแห่งค่ะ โอ้ยนี่แหละค่ะเดาใจไม่ถูกเลยสภาพช่วงนี้แต่ฟ้ามาแบบนี้นะคะสงสัยต้องเก็บแล้วละค่ะเอาไปส่งซักรีดดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวต้องซักใหม่หมดแน่ๆยังไงเดี๋ยวขอตัวก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะไปเก็บผ้าดีกว่าไม่อยากซักใหม่แล้วอ่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ